สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์ห้าครับผม คันนี้เป็น Isuzu All New ครับผม All New ตอนเดียวใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์ห้าครับ อันนี้เป็นงาน built-in ใหม่ครับผม ทำสีใหม่ built-in ใหม่ครับ ใส่กับ All New ตอนเดียวครับผม All New ตัว สองจุดสอง Max Force นี่เลยตัวใหม่เลยรถป้ายแดง จัดให้สวยๆอีกหนึ่งคันครับผม ด้านท้ายลูกกุญแจล็อก ยกขึ้น นี่ภายในครับผมบุผ้าภายในให้ใหม่ มีไฟในเก๋งหนึ่งดวง จัดให้สวยๆแบบนี้เลย ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานอีกหนึ่งทางเลือกครับผม ส่งงานทรงสวยๆอีกหนึ่งคันครับ